ข่าวที่อาจเปลี่ยนแปลงโลกการค้าไทยไปตลอดกาลสหราชอาณาจักรได้ขึ้นบัญชีดำบริษัทไทยถึง 4 แห่งเนื่องจากถูกกล่าวหาว่ามีส่วนช่วยเหลือรัสเซียในการบุกยูเครน สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามองและถามว่านี่จะกระทบเศรษฐกิจของเราแค่ไหน แต่ก่อนที่จะลงลึกไปในรายละเอียดลองคิดดูนะคะว่าการทำธุรกิจระหว่างประเทศในยุคสงครามนี้มันซับซ้อนแค่ไหน มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขแต่เป็นการตัดสินใจที่อาจส่งผลยาวไกลถึงอนาคตของบริษัทและประเทศชาติเลยทีเดียว ในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2025 กรมการค้าต่างประเทศได้ออกมาเปิดเผยข่าวสำคัญนี้อย่างเป็นทางการโดยอธิบดีกรมคุณอารดาเฟื่องทองกล่าวว่าเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2568 กระทรวงการต่างประเทศและการพัฒนาแห่งสหราชอาณาจักรได้ประกาศเพิ่มรายชื่อบุคคลและนิติบุคคลจากประเทศที่ 3 ซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วย โดยพวกเขาถูกระบุว่ามีการให้ความช่วยเหลือแก่รัสเซียในการทำสงครามกับยูเครนซึ่งเป็นไปตามกฎหมายคว่ำบาตรต่อรัสเซียปี 2019 ที่เริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม 2563 ในประกาศนี้มีทั้งสิ้น 39 รายของบุคคลและนิติบุคคลระว มถึงเรือ 51 ลำที่ถูกขึ้นบัญชีและที่สำคัญคือมีบริษัทไทยที่จดทะเบียนในประเทศเราโดนขึ้นบัญชีดำถึง 4 แห่งด้วย แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามกฎหมายคว่ำบาตรนี้ของสหราชอาณาจักรไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเล่นๆแต่มีเป้าหมายหลักเพื่อต่อต้านการรุกรานของรัสเซียต่อยูเครนอย่างจริงจังโดยมันกำหนดว่าหากมีใครไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือบริษัทที่มีกิจกรรมเชื่อมโยงกับการบ่อนทำลายความมั่นคงของยูเครนหรือแม้แต่การค้าที่สนับสนุนรัสเซียก็จะถูกประกาศขึ้นบัญชีทันทีเพื่อเป็นการตัดไม่ให้พวกเขาได้ทำธุรกรรมทางการค้าการเงินหรือการลงทุนอะไรก็ตามกับชาวอังกฤษหรือแม้แต่บริษัทที่จดทะเบียนในสหราชอาณาจักรแม้ว่าจะตั้งอยู่ต่างประเทศก็ตามและนี่รวมถึงใครก็ตามที่มีความเชื่อมโยงกับสหราชอาณาจักรที่เรียกว่าสหราชอาณาจักร Nexus มันเหมือนกับการวาดเส้นแดงไว้ชัดเจนว่าห้ามมิให้ใครต่อใครเข้ามาเกี่ยวข้องกับกิจกรรมเหล่านี้เลยล่ะค่ะซึ่งสำหรับมือใหม่ที่อาจไม่คุ้นเคยให้ผมอธิบายง่ายๆเลยนะสมมติว่าเป็นการค้าเสื้อผ้าที่ดูธรรมดาแต่ถ้าสินค้านั้นถูกนำไปใช้ในทางที่สนับสนุนสงครามก็อาจตกอยู่ในหมวดหมู่ความเสี่ยงสูงได้เช่นสินค้าที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือวัสดุอุตสาหกรรมบางอย่างที่อาจถูกใช้ในทางการทหาร ไม่เพียงเท่านั้นหากใครถูกขึ้นบัญชีดำนี้ก็อาจโดนอายัดทรัพย์สินหรือถูกปฏิเสธบริการทางการเงินจากธนาคารบริษัทประกันภัยหรือแม้แต่บริษัทขนส่งของสหราชอาณาจักรอีกด้วยซึ่งมันกระทบหนักมากเพราะโลกธุรกิจในยุคนี้เชื่อมโยงกันทั่วโลก ดังนั้นการถูกตัดขาดจากระบบเหล่านี้ก็เหมือนกับถูกปิดประตูไม่ให้เข้าห้องประชุมใหญ่แห่งเศรษฐกิจโลกเลยล่ะค่ะ คุณอารดายังกล่าวต่อไปว่าแม้ว่าประเทศไทยจะยึดนโยบายเป็นกลางในความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนรวมถึงกับประเทศตะวันตกอย่างสหราชอาณาจักรสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปและเราเองก็รักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกฝ่ายอยู่เสมออย่างไรก็ดีมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่ผู้ส่งออกไทยจะได้รับผลกระทบจากกฎหมายภายในของประเทศอื่นๆเช่นนี้เพราะมันเป็นกฎหมายที่ออกแบบมาเพื่อควบคุมพฤติกรรมของพวกเขาเองไม่ให้ทำธุรกรรมกับใครที่ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามซึ่งในกรณีนี้บริษัทไทยที่โดนขึ้นบัญชีย่อมจะโดนผลกระทบโดยตรง และยังอาจกระทบภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาประเทศตะวันตกที่เป็นตลาดสำคัญสำหรับสินค้าส่งออกของเราโดยกรมการค้าต่างประเทศไม่ได้นิ่งเฉยแต่กำลังดำเนินการเชิญบริษัทไทยเหล่านี้มาหารือเพื่อให้เข้าใจกฎหมายนี้อย่างถ่องแท้และชี้แจงถึงผลที่ตามมาทั้งต่อบริษัทและประเทศชาติโดยรวม นอกจากนั้นกรมยังได้แจ้งเตือนภาคเอกชนไทย โดยผ่านสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยให้ช่วยเผยแพร่ข่าวสารนี้ให้ผู้ส่งออกและธุรกิจไทยรับทราบเพื่อให้พวกเขาทำธุรกิจการค้าระหว่างประเทศอย่างระมัดระวังมากขึ้น ซึ่งเป็นการป้องกันล่วงหน้ามากกว่าการแก้ไขปัญหาในภายหลังค่ะ และเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นลองมาดูตัวเลขการค้าระหว่างประเทศกันบ้างในปี 2567 การค้าระหว่างไทยกับสหราชอาณาจักรมีมูลค่ารวมถึง 234,544.31 ล้านบาท ในขณะที่กับรัสเซียอยู่ที่ 55,898.82 ล้านบาท โดยการส่งออกของไทยไปสหราชอาณาจักรมีมูลค่า 147,025.31 ล้านบาท และไปรัสเซีย 31,026.94 ล้านบาท ส่วนการนำเข้าจากสหราชอาณาจักรอยู่ที่ 87,519.01 ล้านบาท และจากรัสเซีย 24,871.88 ล้านบาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่แสดงให้เห็นว่าตลาดตะวันตกมีน้ำหนักมากกว่ามาก และดุลการค้าไทยเกินดุลกับทั้งสองประเทศ โดยเกินดุลกับสหราชอาณาจักรถึง 59 5 06 30 ล้านบาท และกับรัสเซีย 6,155.06 ล้านบาท แสดงให้เห็นว่าไทยเป็นผู้ส่งออกหลักในตลาดเหล่านี้ แต่การขึ้นบัญชีดำนี้ก็อาจทำให้โอกาสเหล่านี้ลดลงได้นะคะ แต่ที่นี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดข้อโต้แย้ง ในเมื่อไทยประกาศตัวเป็นกลางเหตุใดเราจึงต้องโดนผลกระทบจากกฎหมายของประเทศอื่น และนี่แหละที่หลายคนอาจมองว่ามันไม่ยุติธรรม เพราะมันเหมือนกับการที่ประเทศใหญ่ใช้กฎหมายของตัวเองมาควบคุมธุรกิจของประเทศเล็กๆ เช่นเราโดยไม่คำนึงถึงนโยบายของเราเอง แต่ในทางกลับกันก็มีมุมมองที่ว่าการรักษาความเป็นกลางไม่ได้หมายความว่าเราจะปิดตาไม่เห็นต่อการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศเช่นการสนับสนุนสงครามที่ไม่ชอบธรรมคุณ คิดเห็นอย่างไรบ้าง ไทยควรปรับนโยบายเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบ ช่นนี้หรือควรยืนหยัดเป็นกลางต่อไปเพื่อรักษาบทบาทในเวทีโลก และสำหรับธุรกิจไทยคุณว่าบริษัทเหล่านี้ควรได้รับโอกาสในการแก้ตัวหรือไม่ อย่าลืมมาแชร์ความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นนะคะ มันจะช่วยให้การสนทนาเรื่องนี้ก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง